ความ private มันเกิดขึ้นกับบุคคลธรรมดาได้ แต่ความ private มันเกิดขึ้นกับผู้นำประเทศอันตราย ใช้คำนี้ได้ใช่ไหม
คือ เรื่องที่คุยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ private
อืม
นะครับถ้าคุณพูดว่าไปดูหนังฟังเพลง
อันนั้นโอเค
นั่นก็ private ของคุณไม่เกี่ยวข้องกัน
อืม
แต่เรื่องที่คุณคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องของประโยชน์ของประเทศชาติ
อืม
เรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศเรื่องของพรมแดนเรื่องของอำนาจอธิปไตย
ครับ ครับ
นะเหนือดินแดนต่างๆนะครับ ซึ่งคุณจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับในการที่จะพูดเพราะคุณพูดในฐานะที่เป็นตัวแทนของประเทศไทย
อืม ครับ
ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะฮะแล้วก็สิ่งที่คุณพูดไปเนี่ยมันเป็นการสื่อให้ฝ่ายหนึ่งเห็นว่า คุณไม่ได้รักษาประโยชน์ของประเทศไทยแต่คุณตามใจเขาอย่างเดียว
อื้อฮือ
นะครับ ที่บอกว่าไม่พร้อมจะต้องถามฐานก่อนไม่ใช่เขาพูดเองพร้อมพร้อมอ่ะใช่ป่ะที่ตอนที่ มีบทสนทนากันเนี่ยเปิดด่านได้ไหมก็พร้อม
อื อๆๆๆ อื
นะทำนองนี้นะครับ
อๆๆๆ
มันก็เป็นอะไรที่ ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ
อืม
คือเขาคงไม่คิดหรอกครับว่าฮุนเซนจะเอาบทสนทนานี้หรือคงไม่คิดด้วยซ้ำว่า
เขาไม่รู้จะอัด
จะมีการอัดเทปนะฮะ
ถูกไหมอาจารย์ โอ้โฮ
แต่เรื่องพวกนี้เนี่ย ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งอยู่แล้ว
อา
นะฮะว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยี ทุกฝ่ายเนี่ย คุยอะไรเรื่องสำคัญเขาอัดทั้งนั้นแหละครับ
โอ้โฮ
นะฮะไม่มีที่ไหนไม่อัด นะฮะ คือถ้าคุณคุยเรื่องสำคัญเนี่ย คุณอย่าไปไร้เดียงสา
อื้อฮือ
นะอย่าไปไร้เดียงสาว่าอีกฝ่ายจะไม่มีการอัดเทป
อื้อฮือ
และถ้า เมื่อมีการอัดเทปเกิดขึ้นเนี่ยทุกถ้อยคำที่คุณพูดออกไปเนี่ยคุณต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง
อื้อฮือ
นะครับว่าอย่าทำให้เกิดผลเสียกลับมาที่ตัวคุณเองหรือผลเสียกลับมาที่ประเทศ
ครับอาจารย์มุมหนึ่งที่น่าสนใจคือว่ามีท่านผู้ชมค่อนข้างให้ความกังวลในเรื่องนี้คืออาจารย์ประเมินให้หน่อยว่า คือเรื่องความเชื่อมั่นเนี่ย เรื่องความเชื่อมั่นเนี่ยมันโอเคมันดิ่งแน่ๆอาจารย์ท่านผู้ชมอัปเดตนิดนึงเนี่ยดูได้ชัดเจนจากตลาดหุ้นนะตอนนี้นะอาจารย์แดงไปเมื่อก่อนปิดเนี่ยนะครับหลังท่านนายกแถลงเนี่ย อาจารย์ทีนี้ความเชื่อมั่นเนี่ย ในมุมอาจารย์เนี่ยมันพอที่จะมีทางฟื้นไหมมันดิ่งเอาอย่างนี้ดิ่งขนาดไหนครับสองมีพอมีทางฟื้นไหม
ขึ้นอยู่กับว่าพรุ่งนี้ นะครับกระแสความไม่พอใจของประชาชนเนี่ย
อืม
จะขึ้นแรงขนาดไหน ซึ่งมีคนพร้อมที่จะทำให้มันแรง นะฮะเพราะมีคนที่ไม่ชอบรัฐบาลก็
อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ใช่นะฮะเขาก็อาจจะช่วยผสมผสานกัน
อืม
นะฮะ ตอนนี้ไอ้ความไม่พอใจดังกล่าวเนี่ย มันจะแสดงออกอย่างไร
อืม
นะครับถ้ามันแสดงออกในโซเชียลอย่างเดียว มันก็สักพักหนึ่งก็จะซาก็จะหายไป
อืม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 
นะครับธรรมดาธรรมชาติก็ทนทนกันไป
ครับ
แต่ถ้ามันไปไกลกว่านั้นล่ะ มันเป็นการแสดงออกในเชิงที่ไม่ใช่สัญลักษณ์แล้วล่ะมันออกมาภายนอกออกมาบนถนนนะออกมาขับไล่รัฐบาลนะครับหรือออกมากดดันในรูปแบบต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่อันตราย
อา
นะครับต่อรัฐบาลชุดนี้เพราะนั้นผมถึงบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยไม่มีข่าวคุณอนุทินลาออกแล้วครับ
อา โอ้โห
พรุ่งนี้เนี่ยไม่มี 15 นาฬิกาไม่มีใครสนใจแล้วครับว่าเอ๊ะ
ครบ48 ชั่วโมง
ครบ 48 ชั่วโมงตามคำขาดแล้วเนี่ย นายกจะทำอะไร ถ้ายังมีใจนะแหมประเภทว่าพอ 15 นาฬิกายังมีใจพูดเรื่อง
เรื่องปรับครม.
ปรับครม.อีกนะผมว่าท่านไร้เดียงสายิ่งกว่าไร้เดียงสาณวันนี้เนี่ย
อาจารย์
ท่านจะต้องคิดอย่างเดียวครับว่าท่านจะแก้ไขสถานการณ์
อย่างไร
อย่างไรในเรื่องนี้แล้ว
เอางี้อาจารย์ผมสมมุตินะ ถ้าอาจารย์ถอดใจเนี่ยโอเคเรามีมุมอยู่2มุมมุมแรก เราได้เรียนอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมเขาเพิ่งเข้ามาเยอะมากตอนนี้ประมาณ 2,000 กว่าเนี่ยนะครับ อาจารย์ถ้าเกิดว่าช็อตแรกก่อน ตรงไปตรงมาที่สุดอาจารย์คิดว่าควรลาออก
คนแสดงความรับผิดชอบ ขอโทษขออภัยอะไรก็แล้วแต่แล้วก็แสดงความรับผิดชอบโดยการลาออก
อันนี้ข้อแรก2คือยุบสภาที่อาจารย์มอง
ยุบสภานี้เป็นทางที่พรรคการเมืองบางพรรคเสนอขึ้นมานะครับซึ่งก็จะไปเข้าทางเขาตรงที่ว่าเขาคิดว่าเขามีคะแนนนิยมดีกว่าแล้วก็จะทำให้ผลการเลือกตั้งออกมากลับไปอีกทางหนึ่งแล้วก็อาจจะเกิดการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
ต้องการ อืมอืม อืม
แต่การลาออกเนี่ยสิทธิ์ก็ยังอยู่ที่ว่าใครรวมเสียงได้มากโหวตในสภา
อืม
ปัจจุบันนะฮะ
ครับ
ก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ภายใต้ชื่อที่มีการเสนอชื่อว่าพรรคนี้เสนอใครเหลือกี่คนนะฮะก็เพื่อไทยก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนเนี่ยอาจารย์ชัยเกษม
โอเค โอเค ใช่
ภูมิใจไทยเหลือ1คนนะครับคุณอนุทิน
อืม
นะพรรคประชาชนไม่มีแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าโดนตัดสิทธิ์
คุณพิธาถูกตัดสิน
ไปหมดแล้วนะฮะประชาธิปัตย์ ยังมีอยู่นะครับก็ว่าไปตามนั้น
อืม อันนี้ยุบสภานะยุบสภา
ครับผม
ถ้าไม่ทำสองทางนี้มีไหมอาจารย์
ผมเกรงว่า ถ้าปล่อยไป เรื่อยๆเนี่ยก็ต้องดูอารมณ์ความรู้สึกของคน ว่ามันจะขึ้นสูงขนาดไหน ถ้ามันขึ้นสูงมากนะครับมันกลายเป็นความไม่พอใจที่แสดงออกมาบนท้องถนน มันเป็นแรงกดดันที่ไปสู่การที่จะชุมนุมทางการเมืองต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย มันก็น่ากลัว คำว่าน่ากลัวคือบางครั้งมันจะไม่จบเพียงแค่การชุมนุมไงมันจะไปไกลกว่านั้น
มันจะเป็นแบบนั้นซึ่งเราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ
ถูกไหมอาจารย์เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนี่ยผมย้ำมาเสมอนะอาจารย์